เรามาติดตามไฮไลท์โคปาอเมริกา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เกม รอบ แปด ทีมสุดท้ายคู่ที่ สาม นะครับ เพื่อหาทีมที่ สาม เข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ อุรุกวัยกับ โคลอมเบียนะครับ โคจรมาเจอกัน จังหวะโคลอมเบียตัดบอลได้ก่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็พาไปถึงเส้นหลัง แต่ว่าจังหวะเปิดเนี่ย บอลมันออกหลังไปแล้วนะครับ เนี่ยฮะมันโค้งออกหลังไปแล้วครับ
ไปตัดบอลได้จากดีโก้โกดินนะครับแต่ไปเปิดออกเองครับแล้วดูจังหวะของอุรุกวัยครับนานเดส ได้ลุยทะลุขึ้นมาแล้วก็วางทะลุมาแต่ว่าจังหวะซานเชสสกัดไม่ดีแล้วแต่ว่า ก็ยังมีวิลเลียมเตซิโยนะครับมาแย่บอลจากข้างหลังของคาวานี่นิดเดียวครับ
จะกัดผิดนะครับกัดผิดเหลี่ยมไปหน่อยนึงครับเดสันซานเชส แล้วดูนะครับจังหวะที่อุรุกวัยเองก็ตัดบอลได้แล้วนะครับเนี่ยครับจากฟรีคิกแต่ไปจ่ายเสียครับแล้วเกือบจะโดนลงโทษเลยแทงมาให้ดูวันซาปาต้าได้ยิงครับติดเซฟก็จริงแต่ว่าดูวันซาปาต้าล้ำหน้าไปแล้วโค้ช
ครับ จังหวะเหลื่อมไปนิดนึงฮะก่อนที่จะรับบอล
ครึ่งแรกจะเป็นจะเป็นประมาณนี้คือ จังหวะของโคลอมเบียคืออ่านตัด
อ่า
แล้วไปสู่เกมรุก
ครับเขาเรียกว่าจังหวะ transition ฟุตบอลมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
อืม
นะแต่การครองบอลโคลอมเบียดูดีกว่า
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะอุรุกวัย
ใน
speed เกมในแดนสุดท้ายเนี่ยมันค่อนข้างจะต่ำเกมป้องกันโคลอมเบียกลับมาตำแหน่งได้เร็วนะฮะนี่เนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นในครึ่งแรกฮะ
อืม เนี่ย
ช็อตนี้ก็โดนจับ
ก็ล้ำหน้าไปแล้ว
ล้ำหน้าไปก่อนแล้ว
ใช่ใช่ครับจังหวะ
ใช่ครับ
นะครับ
มาเอาบอล
ทางฝั่งอุรุกวัยก็โวยครับว่าโอ้โหกว่าจะยกธงนี่ช้าครับปล่อยให้เกมเล่นไปนี่จังหวะเดี๋ยวจังหวะที่พุ่งมาของ
เนี่ยฮะ
ราชาตานิดเดียวครับ
เรือมาตรงนี้ฮะใช่ครับก่อนที่โคลอมเบียจะจ่ายให้
แล้วครึ่งแรกตอนช่วงนี้สถิติขึ้นมา ทั้งคาวานี่ทั้งโซเลสโดนบอลไม่ถึงสิบครั้งนะครับ
<laughs> ไฮไลท์ตัดมาแต่ถ้าเกิดในภาพรวมในเกมมันจะเห็นก่อนว่าโอ้โหโอกาสที่จะได้บอลน้อยมาก ตรงภาพ
แล้วก็ มาอีกทีครับดูวันซาปาต้าถึงเส้นหลังอีกแล้วครับแต่ว่ายิงติดแล้วตัวซ้ำลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบออกไปครับหลุยส์มูเลีย
เดี๋ยวดูจากมุมข้างหลังนี่จะเห็นนะครับว่านิดเดียวครับหลุยส์บูเรียวนี่วิ่งมานี่ใส่ไม่จับเลยครับบูเรียวโอ้โหบอลพุ่งมา
ครับจะเห็นชัดฮะ
ไม่น่าจะทันด้วยครับบูเซล่า
มันออกไปติดก้อยนิดหนึ่งนะถ้าติดโป้งจะวิ่งเข้าเสาแรกครับ
ครับ แล้วดูจังหวะที่เอาชนะมาได้แล้วเปิดคัตแบ็กมาเนี่ยเลยข้ามไปหมดครับแถวสองตามมาก็พยายามจะหยอดเข้าไปข้างในนะครับแต่ก็ไม่ผ่านแนวรับเหมือนเดิมดูจังหวะที่ยิงอัดก็ไม่ผ่านครับ
อืม
ตรงนี้น่าจะเช็ค วี อาร์ ได้นิดนึงฮะจังหวะที่ถ้าเกิดสัมผัสบอลก่อนฮะเพราะมันเป็นเหมือนจังหวะที่ชิงความได้เปรียบไปเอาบอลก่อน
แต่ดูโซเลสเขาก็ไม่มีคือเขาก็เล่นไปเรื่อยเลยครับ ทัวร์นาเมนต์นี้ไม่เห็นโซเลสโวยวายใครเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยถึงบอกว่าความกล้าหาญหรือความดุดัน
แล้วก็ไม่อยากเถียงไม่ได้ก็ไม่พูดแล้ว
ชิวอ่ะเหมือนชิวอ่ะ
เออนะฮะ โอ้โห
ดูจังหวะนี้อีกครั้งครับนานเดสเปิดเปิดเหมือนเจตนาจะเปิดเลยครับกลายเป็นบอลมันลึกเนี่ยออสติน่าถอยไปปัดได้ทันนะครับ เกือบจะเข้าอยู่แล้วเนี่ยครับโอ้โหถอยไปก้าวหนึ่ง
วิถีฟุตบอลมันเดินทางเข้าเสาเลยนะ
อืม ไม่ปัดนี่ <laughs> งานมาเหมือนกันนะครับ
แล้วบางทีลูกพวกนี้มักจะเล่นงานประตูประสบการณ์นะออสติน่าขยับไปอ่านดับไปอ่าน
ใช่ดักอ่านดัก <laughs>
จังหวะนี้ติดแปรเหมือนกันนะครับทางลาสเกต้าแต่ว่า ก็เบาไปครับ โอกาสของโคลอมเบียครึ่งหลังก็ดูไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่เมื่อ เมื่อ คุณภาพของผู้เล่นของอุรุกวัยยกระดับตัวเองขึ้นมา
ใช่ครับกำลังสร้างเกมเซตสู้แล้วฮะ
ลูกนี้ใกล้เคียงมากๆเนี่ยนะครับโอ้โหต้องฉาต้องใช้ขานะครับ
ครับ
มูเซล่า เนี่ยโมงลงไปแล้วขายืดมาบังเอาไว้ได้ครับมูเซล่า
ดูจังหวะเปิดครับแล้วก็ดูวันซัปต้าครับได้มงครับโอ้โห
balance ตัวผู้รักษาประตูไม่สามารถจัดระเบียบมือได้ละ <laughs> แต่ขาที่มัน balance ได้ดีกว่า
น่าจะ ขึ้นนำจากลูกนี้นะครับถ้าจะมีประตูของโคลอมเบีย
ใช่ครับ
ที่เหลือก็ดูครับจังหวะลุยมาอีกครั้งหนึ่งเปิด ง้างหลอกจะยิงครับบุญยอสไม่ยิงไหลให้ชาร่าแล้วยกเข้ามาแต่ว่าคิมิเนสครับโอ้โหยังสะบัดทิ้งออกไปได้
ก็โดดมาบังแล้วกลายเป็นเหมือนจังหวะที่ซาปาต้าโขกเนี่ยบอลไปติดหัวของคิมิเนสออกหลังเลยครับ เนี่ยชาร่ายกกลับเข้าไปเลยครับ
คือเราจะเห็นจังหวะเนี้ยคิมิเนสหลุดตำแหน่งไปนิดนึงแล้วถอยกลับมาเนี่ยจังหวะเนี้ยมันช่วยป้องกันได้พอดีครับ
ครับ
เอาละครับก็จบเก้าสิบนาทีเนี่ย ไม่มีสกอร์นะครับ ศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวมาต่อดูจุดโทษครับ
จุดโทษออสปิน่าก็พุ่งถูกทางทุกลูกเลยครับ
ครับ
ดูจังหวะของคิมิเนสที่ยิงไม่เข้าครับ
นี่ครับ คนที่สองนะครับของอุรุกวัย ก็โค้ชมองว่ายังไงดูแล้วออสปิน่ามีข้อมูลแน่นอน
ใช่ครับดูจังหวะสเต็ปเท้าก่อนส่งเนี่ยดูแล้วจังหวะสเต็ปเท้ารู้เลยครับทิ้งตัวไปปุ๊บเปลี่ยนทิศทาง แล้วการจัดมือที่พร้อมจะสัมผัสบอลไม่ให้แบบปิ้นเข้าได้
และอีกคนที่ยิงไม่เข้าคือมัตเชสวิยานะครับ เนี่ยโดนรอโดนทุบทิ้งออกไปได้ครับ
ดูดิ <laughs>
ก็
โอเค
เนี่ยฮะรอชัวร์
ครับ
อ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะฮะคือคือถ้าขยับออกเส้นอะไรแล้วเดี๋ยวผู้ตัดสินบอกอีกทางนึงยังไม่รอเฮครับ
ใช่ใช่
สุดท้ายโคลัมเบีย โคลัมเบียเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับ สกอร์รวมสี่ประตูต่อสองครับ